ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ South Park ภาค 2 ใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปพร้อมกัน Have fun together let's go ไอ้ชา เดี๋ยวเรามาเช็คภารกิจกันก่อนนะครับ ภารกิจของเราคือ ไปหาหลวงพ่อที่โบสถ์นะครับ โอเค ลองไปดูกัน ดึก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  โอ้ อันนี้คือโอ้ย
Trespassers will be violated.
โอ้ยนี่เราไปไม่ได้ นะครับ
Here, kitty, kitty, come on, kitty.
อะไรเนี่ย
I made that special for you.
โอ้โดนช็อตโดนช็อตเกิดอะไร ขึ้น
Trap is sprung, Gaywad.
ไปไม่ได้จริงเหรอ อ้าว มองเฮง อะไรเนี่ย เปิด part มาก็ตายซะแล้วนะครับ <laughs> งั้นเราจะต้อง ดู minimap ของเรานะครับ แล้วก็ กลับไปทางด้านเดิมเนาะ ทางขวานี้เราไปมาแล้ว เราไปไม่ได้เนาะ หาพื้นที่ในการกลับไปนะครับ พื้นที่กลับไปของเราก็คือ โอ้ยนี่ไปไม่ได้ เดี๋ยวโดนยิงตายนะครับ <laughs> ผมว่าจะแวะก่อนนะครับ เนี่ย แวะดูว่า บริเวณแถบๆนี้เรามีสิ่งไหนที่เราพลาดไปหรือเปล่า <coughs> อันนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรเลย ผมมาแวะร้านนี้ครับ นี่ผมว่าจะเปลี่ยนการแต่งตัวนะครับ ลองดูซิว่า มันจะมีอะไรมาใหม่นะครับ แล้วก็ คนขายเนี่ยบอกว่าถ้าซื้อเนี้ยเขาจะยอมถ่ายเซลฟี่กับเรา แต่เรา ไม่มีเงินเลยครับ ดูของแต่ละอย่างของเรา ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันดี กว่า
Come back anytime.
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนการแต่งตัวกันก่อนดีกว่า แล้วก็ผมเลเวล3แล้วนะครับ นี่มีสล็อตเพิ่มมาอีก1นะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะใส่อะไรได้บ้าง ว่าจะเอา เกี่ยวกับ อันไหนดี อันนี้ไหม อันนี้ดีกว่านะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็การแต่งกาย ชุดที่ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นชุด ไหนนะ ไหนนะชุดใหม่เรา เครื่องดนตรี อย่าบอกนะว่า เราจะต้องซื้อมาแล้วก็ต้องนี่ไงจริงด้วย คราฟนะครับ คราฟ1อันคราฟ2อัน ก็เหมือนเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องมาคราฟเองด้วยนะครับใช้เศษผ้าในการคราฟ โอเค คราวนี้เราก็มีชุดที่เรา ต้องการแล้วนี่ อย่างเท่ แล้วก็นี่ถุงมือครบเซตเลยนะครับ ไม่ครบอย่างเดียวก็คือหนวด <laughs> หนวดนี่มันไม่เข้าเลย เอา part นี้เอาทรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ประมาณนี้
I just love helping people commit to a 2-year contract with unlimited texting and voice.
ไป ต่อดีกว่านะครับ ไปหา หลวงพ่อที่โบสถ์นะครับ หาหลวงพ่อที่โบสถ์กันดีกว่า ยาวไปยาวไป มาแวะอีกแล้วครับสถานีตำรวจ <laughs> เจออะไรก็แวะไปหมดนะครับไม่รู้ว่า นี่ เจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็แวะไปเรื่อยละ เหมือนมัน
Who are you supposed to be? A drum major?
เราเซลฟี่ได้ไหม
Go on through.
ไม่ได้นะ
So then the wop says to the Pollock, if I wanted tits, I'd have
เอาคนนี้ เซลฟี่ได้
Make your first collar, then we'll talk.
beat up the nip in the black guy's hat.
You can trust us,
คนนี้คุย
<laughs>
kid.
ได้
We're the good guys.
มีอะไรทำได้อีกนะครับ ของ โอ้คุยได้
Oh, what do we have here? Looks like we've got another little junior crime fighter, boys. Is that it, kid? Well, the police can always use the help of concerned citizens. I guess we can give our little junior detective a special kitty case to work on. All right, listen up. There's somebody new to town, shaking up the crime families. This is a real bad dude. A kingpin of crime who wants to control all the drugs in the city. We've tracked him to this location here.
เหมือนเป็น quest เสริมนะ
I need you to go in and neutralize him.
ครับ
You lead point, my boys will be there after. If you take out the drug kingpin, we'll give you this junior detective badge. Pretty neat, huh? Now get out there!
ไล่เฉย <laughs>
Keep an eye out for any shady characters, kid. You know which shade I mean.
เรามาเอาของ ที่มันอยู่ในสถานีตำรวจนะครับ อันนี้ไปได้ไหมไปได้ แวะ อ๋อนี่คือซื้อของนะครับ ไว้ก่อน อันอื่นไม่ได้แล้ว อันนี้ไปไม่ได้ เนี่ย staff room
Hello there, welcome to the soft room. I'm a friendly detective. What's your name?
เจอตุ๊กตาด้วย
No problem. Just let me know if you need to sit down and talk things out.
อันนี้อะไรอ่ะ
Hey, you help me out, I help you out.
อ่ะ ซิป
So exactly why are you wandering around the police station? Are you hoping to be a little vigilante superhero like Ben Affleck? <laughs> I understand all this attention must be scary for you. You know what else is scary? Choking on Jared's $5 footlong. <laughs> I wrote that myself. I actually do stand up on the weekends. Here's my headshot. You know, with this crime wave, I'm looking for work. You take my headshot around town and I'll let you see what's in my bottom drawer here in my desk. Want to see what's in my bottom drawer? Huh? Where's that smile? Go ahead, get my headshot out there and I'll give you a treat.
อ๋อ
Hey, you help me out, I help you out.
หมายถึง ตามหาไอเทมนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น quest หนึ่งใน quest เสริม ในนี้มีไอเทม ไม่มีละ ไปต่อ ออกได้นะครับ
Get a load of this goofball.
หมดแล้วครับ ออกได้ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร
Who are you supposed to be? A drum major?
นี่ไง
Go on through.
อ๋อ ภาพไหนมันขาดก็คือ เราต้องไปต่อให้เติมเต็มนะครับ อย่างตะแกะเนาะ เนี่ยภาพมันขาดแล้วก็ไปต่อให้เติมเต็ม ตามที่ต่างๆ โอเค โอเค อันนี้คุยได้ไหม คุยไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้ขึ้นที่ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปกับสถานีตำรวจเหรอ <laughs> แล้วก็อัพลงอีคูณตาแกรม <laughs> อย่าลืมที่จะไปเก็บไอเทมด้วย เดี๋ยวหาทางไปก่อนนะครับ นี่ไง เก็บมา วันนี้เราจะไปถึง quest ด้วยเนี่ย ข้างหลังนู้นมีไอเทมนะครับ นี่ไง เยี่ยม หลังจากนั้นก็เนี่ยมั้งน่าจะเป็นโบสถ์โอเค
Well, hello, new child. I haven't seen you before, but you come at a crucial time. South Park is sliding into moral decline. Someone's stealing our cats. They're teepeeing houses. Okay, maybe it's not full-on Armageddon yet, but we do need a hero. Not to make the hard sell, but do you see yourself as a good person?
Well, I can understand the confusion, but there comes a time when we need to choose our path. Will you find Jesus and take the righteous path? Or maybe you'll walk the middle way. Let's not talk about the third alternative. I'm hoping you're part of the solution, not the problem. Take the first step, my child, by entering this meditative chamber, which will allow you to confront your deepest fears.
หลวง พ่อให้เข้าห้องมืดนะฮะ
Face your fears, new child. Face your fears.
ไปแล้วเข้าห้องมืดไปแล้ว อ้าวปิดไฟด้วย
Your dad fucked your mom. You afraid of the dark? Snakes? The color blue?
โอ้ยมนุษย์ต่างดาว
Moo. Oh, hey, I'm in your imagination. Just a friendly Catholic priest who would like to get to know you a little better. Mm.
Yeah, that's right. I'm totally in your imagination, too, about to give you a shoulder rub. Ever imagine you'd feel something like this?
Let me adjust the lighting in here a bit so we can get some visuals with that.
เอ้า ได้สู้เฉยแล้วเพลงอย่างเร้าอารมณ์ อะไรครับเนี่ย
Oh, I guess this one likes it rough.
No complaints here.
โอ้ย อ๋ออันนี้คือระยะการโจมตีนะครับเราต้องหลบก่อน ถ้าเราไม่หลบมันจะแย่เอา เอางี้แล้วกัน นี่
Oof! Spank me!
ผมไม่แน่ใจว่าชาร์จกี่เทิร์นด้วย
Oh, who wants to hold hands and sing Kumbaya with me?
โอ้ย
Yeah! Oh, you're such a Cossack tease.
ดูฟาด ฟาดใหญ่เลย เพิ่มพลังพิษอีกสักรอบ
Oh, I like that.
มีรูปยาโอยด้วยนะนี่
Don't be shy, there's no reason to hide.
<laughs> มีถุงยางอยู่ในนี้ด้วยอะไรครับเนี่ย
Oh yeah, he has risen all right.
มันคืออะไรมันคืออะไร ต่อยเข้าไปเรียบร้อยนะครับน็อกเอาท์ ว้าว ของมาเต็ม
God damn it! I can't put a child in a dark room for 2 minutes without you bastards showing up.
<laughs> โดน ไล่โดนไล่
Well, you're definitely going to hell now. Get out of here!
That's not what the Queen Spider says.
I'll go say 10 Mil Harrys. Well, gosh, I feel just awful about all that. Tell you what, a rabbi friend gave me this macaroni picture. In times of trouble and tribulation, use it to call upon the prophet Moses. Good luck on your spiritual journey, my child.
ได้ไอเทมมานะครับ เหมือนเป็นพลังเหมือนภาคที่แล้วอะเนาะ All Power ประมาณนั้นนะครับ
I'll be in touch soon when you're ready to take the next step. I would be proud to have a photo of us together after all we've been through.
ขอเซลฟี่ได้ไหม ได้ นะครับ เซลฟี่ได้ เปลี่ยนอารมณ์ก่อน โอเค
Bless you, new child.
อันนี้เหมือนมีรหัส อ้าวรหัสอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวมาเช็คอีกห้องนึงก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เราหรือเปล่า มีหนังสือพระเยซูตรงนี้ ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้นะ use อันนี้อะไรอ่ะ อาจจะมีความลับอยู่ในนี้นะครับ นี่ไง คุกเข่าต่อหน้าพระเจ้านะครับ นี่แหละรหัส โอเคได้แล้ว อื่นๆมีไอเทมไหมนะ อันนี้ไอเทมหรือเปล่า อ้าว เฮ้ย ห้อยหัว พระเจ้าห้อยหัวไปแล้ว น่าจะไม่ขาดเหลืออะไรแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ นี่ไง ใช้รหัสคุกเข่าต่อหน้าพระเจ้า
Kneel. Before.
แล้วก็
Jesus.
โอเค นี่ไง มาเก็บภาพ เยี่ยม อันอื่น ก็ต้องหาเกี่ยวกับ ไอเทมอื่นๆ มีอันเดียวนะครับ อ่ะ ตามนั้น แล้วผมก็เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ
Remember when Morgan Freeman was God? Oh, yeah, I remember. Remember when Christians cared about the sick and the poor?
โอเค
Sure, I remember.
ตรงนี้ก็ไอเทม ล็อกอื่นๆล่ะ มีไหม มี ล็อกอื่นล่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปเราจะไปโรงเรียนกันนะครับ มันเดินทะลุได้ไหม เดินทะลุไม่ได้นะ
Hey, Butthole, you're doing great. Really quality character sheet stuff happening here. I've got a super secret mission for you. Head over to the new taco shop on Main Street and buy me a taco. Coon out.
อ๋อ ก็ภารกิจของเราให้ไปซื้อทาโก้นะ แต่ผมว่าจะไปโรงเรียนนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาทาโก้ ในนี้มีอะไรไหม เข้าไม่ได้ นี่ไง fast travel ใช้ fast travel ก่อน ต้องอะไรนะ fast pass สิ ดูซิมันมีทางลัดไหม
Hey, new kid, where to?
โอ้ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มี เลย
Get your head out of the clouds.
มี3ที่ อ๋อ ค่อยค่อยค่อย เดินเท้าเปล่าไปก่อนแล้วกัน ไป มา อันนี้คืออะไรเนี่ย แวะอีกแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไง โพสภาพ โปสเตอร์ภาพ ติดไป อันที่2แล้ว แล้วก็แวะไปดูซิมีไอเทมไหม อ้าว กดค้างได้ อ๋อ มีรูให้ต่อย แต่เรายังไปไม่ได้นะครับ โอ้โห ก้อนมหึมาเลย มีรูให้ไปนะครับ ไว้ ถึงเวลาตอนที่เราสามารถไปได้นะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ นะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราไปต่อ โรงเรียนของเรา มันเหมือนซ่อนอะไรไว้ อ๋อ รังนกข้างบนหรือเปล่า ดูซิมันจะได้อะไร อันนี้คือ อ๋อ ผ้านะครับ อุปกรณ์การแต่งตัว นี่ไง ฟาทาเวล เยี่ยม สิ่งที่เราจะมาก็คือโรงเรียนนะครับ โอ้ย อันนี้หมวก หมวกรูปตา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> นี่ยังไปไม่ได้นะ แต่ตรงนี้เหมือนมีทางลัดไปได้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห พอดีเลย
Hey, new kid, where to?
อ๋อ อันนี้คือ ที่เราอันนั้นมา เอ้า ไม่รู้เนาะว่ามันเดินทะลุตรงนี้ได้ นี่ก็เดินอ้อมไปซะไกลเลย เวรกรรม ภาคนี้มีไปทะลุหลังโรงเรียนหรือเปล่า แต่ ของเนี่ย <laughs> มีซ่อนอยู่ทุกที่จริงๆนะครับ ไป เข้า โรงเรียนดีกว่า
Oh my god, I have so much homework tonight.
Go to school
Okay, but no screwing around. Stop screwing around.
<laughs>
Stop farting around.
เหมือนถ่ายไม่ได้
Okay, sure, I'll take a pic.
ถ่ายกับสาวๆ <laughs>
Yay, thanks!
ถ่ายอีก โอเค คนนี้ล่ะ คนนี้ถ่ายได้ไหม
School's over, kid. Why are you still hanging around?
คนนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไปไม่ได้ ไอ้ใบพัดตรงนี้นี่มันคืออะไร แล้วก็มีรูปยาโออยู่ข้างบนนะ ต้องทำยังไงเราถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ น่าจะเป็นในอนาคต เดี๋ยวมาเช็คฝั่งซ้ายก่อนว่ามีอะไร ต่อยน้ำแล้วน้ำพุ่ง <laughs> ในห้องนี้คือ ไอเทมไงล่ะ แวะเอาก่อน แวะเอาก่อน น่าจะเป็นแบบลงยิมลงอะไรอย่างงี้นะครับ พวกซ้อมกีฬาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างงี้ โอ้โห แล้วก็มีรูปด้วย รูปยาโอย นี่ล่ะ ลงมาข้างล่าง ก็มีไอเทมอยู่ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน โอเค ฝั่งนี้ออกได้ไหมครับ ออกไม่ได้นะ มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจ Go to School กันดีกว่า ระหว่างนี้ก็ต้องเก็บไปเยอะๆนะครับ ไอเทม อ๋อนี่ล็อก ต่อยได้ไหม ไม่ได้ นี่ไง quest ของเรา
Oh, hi, you're the new kid, right?
มาหาอาจารย์
Oh, great. Thanks for coming. Have a seat.
ให้เรานั่งใช่ไหม ตดก่อน
Okay. Ah! Yeah! Ah! That's not... Oh, no. Anytime you'd like to sit down, okay, that'd be great.
อาจารย์มี
I put in the extra hour staying after school for troubled kids like you, okay?
ไอเทม ไหมไม่มี เลยอะ
As your counselor, you can talk to me about anything, okay?
นั่งก็ได้
Now, I understand you want to talk about sex. Mm-hmm.
เอาให้เราเลือก เพศนะครับ
Okay, see, I'm highly trained in sex issues, okay, and you don't have to be afraid. Okay, new kid, it's really simple. When you want to talk about your sex, you can start by simply saying, you know, I'm a boy or a girl or other.
อ๋อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรืออื่นๆนะ
Okay.
อ่ะอื่นๆ
Other? So you're saying you're neither a boy nor a girl?
<laughs> ไม่ใช่ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ
So you don't believe you have a gender?
ครับ
Okay, can you just hang on a minute? I need to call your parents. Just take a second. Oh, hello, this is Mr. Mackey, the school counselor. Yes, hi. I have your child here in my office, and, well, your child has just let me know that he, or they identify as being gender neutral. Oh, you knew that? Okay. Well, no, it's fine. It's just I believe everyone was under the impression that they were a boy. <laughs> Okay. Yeah, no, that's great. That's great to know. I think I can really maybe be of help from here on out. Thank you very much. Okay, bye-bye now. Okay.
<laughs> จริงจัง
Okay, well, this is a shocker, new kid. But there's nothing wrong with not identifying as a binary gender.
MK ไม่ใช่แบบโอเคด้วย นะ
You can be whatever sex you want, okay? Even if it's none. That's fine. That's fine.
อ๋อนี่คือเพศของเรานะครับได้ละอื่นๆ
Just be careful, okay? Because there's a lot of people out there who don't accept you for what you are, and then you're going to have to deal with them, okay? So, but come see me anytime.
เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วไปเสร็จแล้วก็ไปนี่ไงเสร็จแล้วออกออกออก คัตซีนเฉย
Well, well, well. If it ain't one of them gender neutrals.
We don't take kindly to your types around here.
Let's welcome this thing to our town.
อ้าว <laughs> มาต่อสู้กับเราเฉยนะครับมา
I'm gonna punch you straight,
เหยียดเหรอเหยียดเหรอ
just like I did Dale that one night in '94.
I'll have you in stitches.
เหยียดเหรอเหยียดใช่ไหมนี่ไง นะ
Can't kill what you can't see.
เนี่ยเหยียดคนอื่น
America, love it or get your ass kicked, socialist.
โอ้ยขวดเหล้าทุบหัว
Yeah,
โอ้ย
Ah!
that settles it. Beating you kids up was definitely the right decision.
ขวดเหล้าทุบหัว นี่แล้วกัน โฉบโฉบ
All right.
นี่โฉบ
Kid, you better not have given me the AIDS.
ดูดเลือดด้วยนะครับ
Fuck him up, new kid!
นี่พุ่งชน
My tube-like mouthparts are agape in amazement.
โอ้โห แรงจังอะ
No fair.
I'll whoop you like your daddy never done. Yeehaw!
โอ้ย
You okay, human kite?
Lasers online.
โจมตีนี่ก่อน นี่อ่ะปิ้วปิ้ ว
Excellent stare tactics, human kite. Let's mess with some physics.
อ่ะคนนี้ให้ตาย นี่อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งนะครับเหลืออีกสองเอาขวดทุบหัว
Victorious. Yeah!
โอ้
Yeah, I don't even want to bite these guys. What if I get contact drunk?
นี่นะพลังมงพลังมง ปล่อยพิษปล่อยพิษ
Enemy down.
You're up, Ass Blaster.
โอ้ย
I put down 3 of the 9 comics I was reading just to watch this.
กดผิดนะครับ มันเหมือนมีคนวิ่งตัดหน้าไปเมื่อกี้
They always pick on the new kid.
เฮ้ยได้ท่าไม่ตายครบ 100% ละ
Not sure if you know, but hell hath no fury like Wrath of Kite.
เอาเป็น นี่แล้วกัน ดูหน่อยสิ โอ้ยไม่ถึงนะครับ เสียดายเสียดายเดี๋ยวเอาเดอะแฟตก็ได้นี่ จบเทิร์นก่อน
Fast Pass is on the starting blocks.
ไหนดูซิ ถ้าไม่ตายเป็นยังไง โอ้ยอย่างเท่อะ นี่ไงล่ะ
You lose, villains.
<laughs> เรียบร้อยเลย เนี่ยเหยียดคนอื่นดีนักนะครับ อ้าว แล้วก็หนีไปละ อย่างน้อยเราก็ได้เจอท่าไม่ตายใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวใน part หน้า ผมจะไปตรงซื้อทาโก้ดีกว่าเนาะ ฟรีแมนทาโก้เดี๋ยวเราไปซื้อทาโก้กัน เดี๋ยวสำหรับ part นี้ขอตัดจบไปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ใน EP หน้านะครับ แล้วเจอกัน ชึบชึบชึบ บาย